สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ ช่วงนี้เราก็ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าราคาทองคำมีการทำสุดสูงสุดตลอดกาลใหม่หรือ all time high ใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวาน gold spot แตะ สามพันสามสิบแปด ดอลลาร์ เมื่อตอนบ่ายโมงขึ้นมาแตะ สามพันสี่สิบ ดอลลาร์ แม้ว่าจะปรับขึ้นมาเพียงเล็กน้อย แต่แนวโน้มยังแสดงให้เห็นนะครับว่าแรงซื้อยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทองไทยเองล่าสุดขึ้นมาแตะ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท เป็นราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า นะครับ แนวโน้มจะไปอย่างไรกันต่อโอกาส gold spot เห็น สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ มีมากน้อยแค่ไหนอีกนานหรือไม่ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมรุต วสุนธราเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด ครับ มาดูมุมมองคุณมรุตแล้วก็ทาง อินเตอร์โกลด์ เลยว่าทองคำจะไปยังไงกันต่อนะครับ ปัจจัยเลยต้องติดตามบ้างพูดคุยกับทางคุณมรุตเลยครับ สวัสดีครับคุณมรุตครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
ถามกันตรงๆครับ สามพันหนึ่ง จะเห็นเมื่อไหร่ครับ
จริงคือคือตอนเนี้ยตอนนี้นะถ้าตามไม่ว่าจะทางเทคนิคหรืออะไรเนี่ยมันเป็นภาพมันเอาง่ายสามพันหนึ่งอ่ะคือแป๊บเดียวอ่ะมันแทบจะแบบโอกาสเห็นนะง่ายมากๆคือ
อืม อืม
แต่ถ้าลงก็จะลงแรงเหมือนกันคือจังหวะเนี้ยคือถ้าลงลงแรงขึ้นขึ้นแรงมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โฟโม่ไหม โฟโม่ไหม ตอนเนี้ย
ผมว่ายังโฟโมได้อยู่หมายถึงว่ามันเป็นการกินกำไรจัดอะแต่ว่าภาพตอนเนี้ยคือขึ้นไปถามว่าคนขายอะคุณหนุ่มมันไม่มีแล้ว
อืม อืม อืม
คือแรงขายทั่วโลกมันไม่มีแล้ว
อืม
มันอยู่ที่เจ้าเลยว่าเขาอยากจะเริ่มขายตอนไหน คือตอนเนี้ยเขาซื้ออะ volume ไม่ต้องซื้อเยอะมากอะของก็ขึ้นได้
อืม
เพราะคนขายไม่ค่อยมี
คือตอนนี้ฝั่งเซลล์นี่คือยอม
เออ
ยอมหมดแล้วใช่ไหม
ของฝั่ง sell ตอนนี้คือ เออเรียกได้ว่ามันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การผมเห็นมันไม่ใช่การนั้นด้วยนะ มันไม่ใช่การเลเวลเลทเยอะด้วยนะ คือเพราะว่าเลเวลเลทไม่ได้สูงมาก
อืม
ถ้าดูจากตลาด future
ครับ
แสดงว่ามันอะล้างไปหมดแล้ว คือคือเคลียร์พวกที่เล่น future อะไปหมดแล้ว
อืม
มันมันไปนานแล้ว ตอนนี้มันจะเป็นลักษณะว่าคนมีของเนี่ยแหละ
อืมอืม
ที่มีของอยู่อะจะเอามาขายหรือเปล่า ซึ่งซึ่งซึ่งภาพนั้นอะมันมันจบไปแล้ว ก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีแบบคนขายขายออกมา
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า คนที่คิดจะขายอะขายไปหมดแล้ว ส่วนคนที่คิดจะถือตอนนี้ที่ยังไม่ได้ขายอะคือ
อืม
ก็อาจจะไม่คิดจะขายแล้วอะคือเป็นคนที่เหมือนกับโฮมานานมาก
อืม
แล้วก็ไม่คิดจะขายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าทั่วโลกเป็นภาพบรรยากาศนี้อยู่ตอนเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เจ้าเลยตอนนี้ว่าเขาจะเริ่มขายตอนไหน
อืม หนึ่งคือในทางเทคนิคเนี่ยไม่เห็นย่อเลยนะคุณมรุตถูกปะ แต่ก่อนนี้เราเราแต่ก่อนเรายังพอเห็นย่อ
ไม่ไม่ย่อเลย
สามสิบห้าสิบ เหรียญบ้างเนาะ ตอนนี้ไม่ย่อเลยนะ
ใช่
ถึงย่อมาก็ย่อไม่เกินชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็ไปต่อเลยไปต่อเลยอะไรทำนองนี้ ไม่มีการพักฐานระดับ สองสาม วันอะไรเลยนะ เต็มที่พักฐานระดับชั่วโมงเลยอะ ผมเห็นเนาะ จากดูกราฟแท่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ก็ก็จริงๆตอนนี้เนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่การไป short แน่นอน ไม่ใช่การที่แบบไปไปเก็งว่าลงแล้วจะเราจะเอากำไรฝั่งนั้นอ่ะ
อืม
คือคือมันเสี่ยงมากคือการขึ้นเนี่ย ขึ้นง่ายมากลงเนี่ย
ครับ
ลงเนี่ยเกิดว่าเราไปเล่นกะลงใช่ปะมันจะเป็นลักษณะว่าถ้าลงอ่ะมีโอกาสว่าลงแป๊บเดียวเราไม่เผลอๆก็ปิดไม่ทันด้วยเรากลับขึ้นมาใหม่แล้ว
อ่าใช่ถูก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 
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ข่าวก็ก็เห็นเห็นกันนะแบบพวกสงครามใช่ไหมตะวันออกกลางเนี่ยมีแบบฮึกเหิมขึ้นมาแต่แล้วยูเครนรัสเซียก็ยังลุ้นลุ้นกันอยู่อืมแต่ว่ากระทรวงแล้วเรื่องภาษีของทรัมป์เนี่ยอันนี้ก็แน่นอนว่ายังไปต่อ
อืม อ่าใช่ ใช่ ครับ คือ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 แกคือทำแกเปิดทุกแนวรบเลยเนาะ
อืมแต่ว่าจริงๆอ่ะจริงๆผมว่าหัวใจจริงๆเขาอ่ะไม่ได้ไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะทำให้มันรุนแรงนะผมผมอันนี้ผมเดาในแง่แบบว่าจากเรื่องของเอ่อนโยบายของเขาอ่ะ
อืม อืมอืม
ถ้ามองจากนโยบายเขาอ่ะจะเป็นลักษณะว่าคือเขาอ่ะยอมรับอยู่แล้วว่าการภาษีกำแพงภาษีของเขาเป็นนโยบายหลักของเขาต้องทำแน่
อ่าอ่า ใช่
ซึ่งผมก็ แล้วการที่เขายอมรับอะคุณหนุ่มมันต้องมีของมาชดเชยคือคนประเทศเขาอะโดนการนำเข้าอะที่แพงขึ้นของในประเทศแพงขึ้นแน่ๆ
อืม อืมอืม
แต่เขาอะพูดเสมอเลยว่าเขาจะมีมาตรการมาช่วยซึ่งหนึ่งในมาตรการสำคัญที่จะมาช่วยให้คนอเมริกาแบบรู้สึกดีขึ้นน่ะก็คือการให้ราคาน้ำมันถูก
อ่า
เขาพูดตลอดเลยว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะต้องถูกก็คือเขาได้เอาราคาน้ำมันลงมาจากตอนเนี้ยตอนนี้มันหกสิบกว่าเหรียญจริงๆเมื่อก่อนราคาน้ำมันวิ่งอยู่ประมาณสามสี่สิบเหรียญก็มี
อืม ครับ อ่าอ่าใช่ใช่
ก็ถ้ามันลงไปอย่างนั้นจริงอ่ะก็คือลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากตรงเนี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
เงินเฟ้อโดยรวมอเมริกาก็อาจจะถูกช่วยจากตรงนี้มาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นการที่ราคาน้ำมันมันจะถูกได้คุณหนุ่มโลกมันต้องสงบอ่ะ
อืม <chuckles> ถูก
คือมันต้องสงบซึ่งซึ่งปัจจุบันราคาน้ำมันก็ไม่ได้ขึ้นนะเห็นมันเห็นเฮี้ยวๆอย่างเงี้ยราคาน้ำมันก็
อืมใช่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 
ไม่ได้ขึ้นนะ
จริงๆจริงๆแล้วมันควรต้องขึ้นนะจริงๆแล้วมันต้องขึ้นนะเพราะว่าจริงๆแหล่งรัสเซียกับแหล่งแหล่งตะวันออกกลางนี่คือก็แหล่งน้ำมันใหญ่เลยนะคุณไหมคุณมรุต
อืม ใช่ครับใช่
อืม
ก็คือจริงๆโดยสรุปก็คือคิดว่าคิดว่าจริงๆที่ขึ้นเนี่ยข่าวสงครามเนี่ยตอนนี้ไม่ได้จริงอยู่มันเป็นชนวนที่ทำให้มันเก็งกำไรขึ้นมาแต่ว่า keyword จริงๆอ่ะก็คือคนทำราคาเนี่ยเขาอยากจะทำราคาอยู่แล้วพอมีข่าวเล็กน้อยแบบเนี้ยก็ดันขึ้นอย่างเดียวเขาก็ซื้อซื้อดันขึ้นจริงๆน่าจะไม่ได้บานปลายนะคิดว่าถ้าจากนโยบาย
อืม แต่เรื่องแต่เรื่องแต่เรื่องไอ้เศรษฐกิจถดถอยเองผมว่าก็ยังคงมีกลิ่นความกังวลนะมีกลิ่นความกังวลในในในสหในในตลาดลงทุนตลาดทุนสหรัฐเหมือนกันถูกปะ
ยังพูดกันอยู่ ยังมีอยู่เพราะว่าหุ้นยังไม่ได้ขึ้นเลยก็ก็จริงๆอ่ะผมว่า
เออ
key ที่ทองขึ้นจริงๆอ่ะไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวกับสงครามคือคือตอนปัจจุบันนะวันเนี้ยที่ขึ้นณระยะสั้นอ่ะสงครามใช่แต่ว่าแต่ว่าธีมที่ทำให้มันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยแล้วยังไปไปต่อไกลๆเนี่ย
อ่า อืม
น่าจะเป็นธีม recession เนี่ยแหละเศรษฐกิจถดถอยใช่ซึ่งซึ่งมันยังไม่ได้พูดแบบออกเป็นตัวเลขจริงๆด้วยแค่คาดการณ์
recession อ่ะเนาะ อืมผมว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่คุณทรัมป์พูดแล้วนะว่าบางทีมันก็ต้องมีการยอมกลืนเลือดกันบ้างอะไรเงี้ยผมว่าตรงนั้นตลาดตรงนั้นตลาดกังวลมากเลยนะคุณมรุตถูกปะ
อืม ใช่ จังหวัดตลาดกลัวเลยตลาดแบบมาแน่
เออ
recession ตอนเนี้ย
เออ เออเออผมเห็น คำสัมภาษณ์หลาย ๆ คนเองก็บอกว่าไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมามันก็เป็น fake พอสมควรเหมือนกันนะ จากตัวเลขแบบที่แบบ เอ่อ ค่าใช้จ่ายตัวของตัวรัฐบาลสหรัฐเองกับตัวการเติบโตของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการจ้างงานอัตราอะไรต่างๆนานาเองก็ก็ยังมีส่วนต่างติดลบที่ทำให้แบบ recession ก็ค่อนข้างจะชัดเจน
มันชัดอยู่
เนาะผมว่าตรงเนี้ย
มันชัดอยู่
ตรงเนี้ยน่าจะเป็น key หลักเลยป่ะ <chuckles> คุณ
เป็น key หลัก จริงๆผมมองเป็น key หลักนะ จริงๆการขึ้นรอบนี้เนี่ย คือถ้า recession มาเนี่ย ทองวิ่งแบบ โอ้ย สามพันห้าจะมาก็ได้
อืม
สามพันห้า คือ คือตอนนี้เอาง่ายนะ ราคาไหนก็มาได้คุณหนุ่ม อยู่ที่คนซื้อ
<chuckles> ครับ
หมายถึงว่าอยู่ที่เจ้ามือเลยเพราะว่า
อา ๆ ๆ ๆ
ตอนนี้เชื่อไหมว่าซื้อตอนนี้ราคาตรงนี้ สามพัน กับราคา สามพันหนึ่ง อ่ะ คนขายอ่ะ ไม่ค่อยมีเหมือนกันคือคนขายมันไม่มีของแล้ว
ไม่มีเหมือนกันอืม
คนที่อยากจะขายเขาขายหมดแล้ว
อืม
ส่วนคนซื้อเนี่ย
ครับ ก็ไม่ยอมปล่อย
คือ คือเอาง่ายๆคนที่ถือมาแบบมีของมาเยอะอะ
หาของไม่ได้
เขา เขาไม่ได้จะขายง่ายแล้วคนตรงเนี้ย เพราะว่าถ้าคนจะขายมันต้องขายไปนานแล้วไง
อืม
คือมันขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาต้องแบบของมันหมดแล้ว ถ้าดูจากโฟลว์ในไทยอะไรนะก็
ครับ
ไม่ค่อยขาย ถามว่าคนไทยมีทองไหมมีนะ คนที่มีมีอยู่แต่คนพวกนั้นเขาคิดยังไง
อื ม ๆ ๆ
เขาก็คิดว่าเขาไม่คิดจะขายแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> ตั้งแต่ทอง สองหมื่น บาทอะ
อา ใช่ๆ
อย่างเงี้ย
ๆ ใช่
คนกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มที่มีอยู่ครับ
อะฮะ แล้ว แล้ว แล้วแล้วตรง
<laughs> ใช่
ตรงนี้ค่าพรีเมียมใน ใน ในตลาดเป็นไงบ้างอะคุณมรุต ของตลาดต่างประเทศอะ
ตลาดพรีเมียมนะคุณหนุ่ม หมายถึงว่าตอนเนี้ยตลาดไม่ได้
อืม
ไม่ได้แบบว่าก็เห็นเลยว่ามันปกติอะขึ้นมาเนี่ย เอ่อ จะต้องมีแรงขายไหลมาในไทยใช่ปะ
ครับ
ตลาดมันจะไม่ตั้งพรีเมียม แต่ตอนนี้คือตลาดค่อนข้างพรีเมียมอยู่ขนาดทองขึ้น all time high
อื
ส่วนเมืองนอกนะ
ม
ส่วนเมืองนอกที่ผมพูดไปในตลาดฟิวเจอร์อะ
อืม อา
ไม่ไม่เห็น
ๆ
leverage เลย ไม่มี leverage หมายความว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้มีคนแบบไป ถ้ามี leverage หมายความว่าเวลาทองขึ้นอะมากๆอะ
อา อืม
เวลาเขา FOMO อะเขาจะไปไล่ซื้อไล่ซื้อกันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันจะมีช็อตแบบ
ครับ ๆอืม
short short squeeze ก็คือแบบหลัก
อา
แบบโดนโดนบังคับ
ทิ้งแรง ๆ อืม
โดนบังคับ เอ่อ cut แล้วมันจะพุ่งขึ้นไปแรงๆอ่ะ
อา
ตอนนี้ไม่เห็นภาพนั้นนะ
ๆ
ไม่มีนะคือ
อืม
คือคนก็ไม่กล้าซื้อนะ หมายถึงว่าคนที่เป็นนักเก็งกำไรไม่ได้กล้าเข้าไป FOMO นะ เพราะฉะนั้นน่ะโอกาสที่มันจะเกิด
อืม
short squeeze ตอนนี้ยังไม่มีด้วย
โอ้โฮ คุณมรุตขึ้นมา สี่ร้อย เหรียญแล้วนะ จากต้นปีเนี่ยไม่ใช่น้อย ๆ นะ นี่ถ้าเกิดพูดถึง เอ่อ พูดถึง Gold Spot นะ
โอ้ใช่เยอะมากครับก็ปีทองเป็นปีทองของทองคำอีกปีหนึ่งเลย <laughs> คุณทรัมป์
เยอะมากเลยนะ ทอง ท ทองไทยนี่แบบ ทองไทยนี่ ห้าพันห้าร้อย แล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด บาท หนึ่ง บาททองคำอะขึ้นมานะ ถือว่าสูงมาก
อืม
ๆ เลยนะคุณมรุตผมว่า
สูงครับจริงๆบาทเนี่ยบาทเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยก็คือพยายามอ่อนอยู่นะ คือบาทอ่ะมันแข็งนะแต่ว่าทองขึ้นมาเยอะมากแต่มันแต่บาทเองเนี่ยแข็งน้อยมากก็คือแสดงว่ามันพยายามอ่อนอยู่
เออ ครับ อืมๆ
เออ
คืนนี้ เอฟ โอ เอ็ม ซี มองไงมั่งอะครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี จริงๆมันคาดกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณหนุ่มแต่ว่าคงดอกเบี้ยแต่ว่าต้องดูเฟดพูดแต่จริงๆผมรู้สึกว่าเฟดตอนนี้ยากเพราะว่า
อา ไม่คงดอกเบี้ย อา
หลายอย่างที่เฟดมักจะพูดเลยก็คือเขาคาดการณ์ไม่ได้เลยว่า
ครับ
เอ่อนโยบายของทรัมป์เนี่ยมันจะกระทบตลาดเท่าไหร่บ้าง
อืม ผลผลผลของนโยบายใช่ไหมอืม
ตอนนี้ทุกคนก็ยังแค่เดา ใช่ทุกคนแค่เดาว่ามันจะเป็นยังไงเพราะเขาก็พยายามมีเรื่องของการช่วยช่วยประชาชนออกมาด้วยนะพวกไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีหรือว่าน้ำมันที่เขาจะกดราคาลงซึ่งตอนนี้เราเห็นว่าราคาน้ำมันไม่ได้แพงขึ้นนะ
อืม อืม
เขาก็พยายามกดอยู่
แต่ แต่เอาเข้าจริงๆนะคุณมรุตไอ้เรื่องของนโยบายภาษีทรัมป์เองเนี่ยมันหึ่มหึ่มมาประมาณเดือนเศษๆนะ แต่เอาเข้าจริงๆมันก็อยู่อยู่ไม่กี่หมวดเองนะที่แล้วก็มันเอฟเฟกต์มันมีเพียงแบบว่าไม่กี่ประเทศเองนะถูกปะ
ใช่ ใช่แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเนี้ยผมก็ตามอยู่เหมือนกันคือการรัฐมนตรีคลังเขาบอกว่ามันมันต้องทำแบบนี้แหละแต่ว่าเขาจะทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า <laughs> นี่คือนี่คือแค่จุดเริ่มต้นของนโยบายภาษีถูกไหม
ใช่คือคือมันจำเป็นจะต้องทำเพื่อย้ายฐานการการผลิตกลับอเมริกา
อ่าอ่าโอเคเข้าใจ
เออมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันคงมาเรื่อยๆอ่ะคุณหนุ่มแต่ว่าอันนี้คือแบบเริ่มต้นของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก้อนใหญ่น่าจะสองเมษายนนะถูกไหมที่จะ
ผมว่าน่าจะไปลุยกับจีนน่ะแต่ว่าตอนนี้จีนยังไม่ค่อยพูดถึงมาก
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะต้องเคลียร์พวกแบบถ้าลุยกับจีนเต็มที่อันเนี้ยยังไงก็กระทบทั่วโลกแล้วก็อเมริกาก็กระทบเรื่องราคาสินค้าอะไรกระทบหนักแต่ว่าก็คือเขาต้องเคลียร์ผมว่าเขาอาจจะต้องเคลียร์เรื่องเรื่องราคาน้ำมันให้มันชัวร์ก่อนว่าลงอ่ะผมว่านะ
เรื่องใหญ่ใช่ไหมเรื่องใหญ่ใช่ไหม อืม อืมอืมนี่คือนี่คือฐานของเขาเลยเนาะถูกไหมราคาน้ำมันเพราะมันเป็นต้นทุนทั้งเรื่องของการเดินทาง
การผลิตอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าเรื่องเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะถูกไหม
ถูกครับแล้วก็ฐานการผลิตจะอยากกลับไปอเมริกามากขึ้นด้วยเพราะว่าถ้าสมมติว่าในอเมริการาคาน้ำมันมันถูกด้วยนะ
อืม อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ย มันก็มันก็ผลิตง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะในอเมริกา
อ่าขนส่งก็ถูกนะ
อเมริกาเขาผลิตน้ำมันอันดับสองของโลกนะถ้าเขาจะผลิตจริงจังอะ
อ่าใช่ใช่อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะถ้าเขาจะผลิตแล้วให้ประเทศเขาใช้จริงๆจังๆมันก็ยิ่งถูกลงไปอีกก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมโอเคอย่างนี้อินเตอร์โกแนะนำการลงทุนยังไงดีครับ
ประมาณนั้น การลงทุนผมว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะแบบว่าเรียกว่าไงเดียคือสามพันห้าสิบเนี่ยมันก็มาง่ายๆอ่ะมาง่ายๆผมว่ามองไปสามพันหนึ่งร้อยเลยก็ได้
อืม อืมฮึยังไล่ซื้อไหม
ซื้อเนี่ยคือตอนนี้ที่ระหว่างซื้อกับขายตอนนี้คุณหนุ่มถ้าไม่มีของเลยแล้วเราแบบว่าจะมา short หรือจะมา long ตรงนี้เนี่ย
อืม
long ตรงเนี้ยได้เปรียบกว่า
ลองให้ไปกว่านะ
แต่ว่าแต่ว่าเราต้องมองในขนาดในน้ำหนักที่เอ่อถ้าหลุด สามพัน เนี่ยก็ cut ไปหลุดสามพัน
ครับ
เดี๋ยวมันอาจจะมีข่าวแบบสงครามอะไรแบบผิดหวังไม่ได้รุนแรงกว่าที่คาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็คาดว่าน่าจะไม่รุนแรงอ่ะถ้าไม่มีข่าวมันอาจจะย่อ
อืม อืม
ไอ้จังหวะย่อแบบนั้นน่ะก็เราอาจจะต้องคัดไปก่อนที่ สามพัน มันมันเผื่อมันย่อลึกกว่านั้นแล้วค่อยไปซื้อเพิ่มไง
อืม
อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าหลักๆคือหลักๆคือตอนนี้ไม่ไม่
target เท่าไหร่ครับ
short แน่นอนเพราะถ้าเราไป short เนี่ยโอกาสโดนลากแบบแรงๆเยอะมาก
แล้วเป้าเท่าไหร่ครับสามพันหนึ่งไปเลยปะ
สามพันหนึ่ง นี้ก็คือถ้าเบรก สามพันห้าสิบ ขึ้นไปได้ก็น่าจะไป สามพันหนึ่ง เลยอะจริงๆสามพันห้าสิบ
อืม
ไม่ไม่น่าสนใจด้วยซ้ำเพราะว่ามันดูไม่มีนัยยะอะไรจากตรงเนี้ย
ใช่เพราะเมื่อวานมันทะลุจากสามพันสี่นี่ขึ้นมาสามพันสี่สิบเลยนะคุณมรุตถูกปะ
ใช่ครับ
แล้วทองไทยล่ะครับคุณมรุต
ทองไทยเนี่ยก็คือถ้าเป้าสามพันหนึ่งผมว่ามันน่าจะเกือบประมาณสี่หมื่นแปดสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยอะ
โอ้ ห้าหมื่นบาท
ตรงนั้นก็
ห้าหมื่น บาทนี่แค่เอื้อมเลยเนาะ
ห้าหมื่นบาทผมว่ามาแน่ปีนี้
<chuckles> ครับ
แต่ว่าแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่ามาในเร็วๆอาทิตย์นี้หรือเปล่าหรือว่าไงแต่ว่าแต่ว่าช็อตแบบนี้มันเป็นช็อตที่แบบบางทีมันมันวิ่งวูดเดียวถึงได้เลยนะไอ้ช็อตเนี้ย
อืม
แต่ว่าแต่มันก็คือช็อตเก็งกำไรอ่ะอย่างที่บอกนะถ้าใครอยู่ในตลาดมานานๆเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มขายเนี่ยก็คือจะลงแรงแน่ๆแต่ว่ามันมันก็อาจจะแบบมันจะหวือหวาแป๊บเดียวมันจะแบบมันไม่ได้จะเป็นขาลงไปเลยนะมันจะแบบปรับฐานอะไรของมันร้อยเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
อืม
อีกนานไหมคุณมรุตมองสัญญาณตรงนั้น
ผมว่าผมว่าผมเป็นเป็นเจ้ามือตอนนี้ผมว่ามันผมว่าจะเอาขึ้นต่อเพราะว่า sentiment อะไรอะไรมันดูน่าเล่นแล้วก็คนยังกังวลเรื่อง recession โดยที่ยังไม่ได้มีข่าวมาด้วยถ้ามันไม่ถ้าดูเอาง่ายถ้าข่าวสงครามอ่ะแค่ไม่ได้ดีขึ้นนะแค่อยู่ตรงๆอ่ะมันก็จะวิ่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
คือข่าวสงครามอ่ะไม่จำเป็นจะต้องออกมาแล้วแบบว่า
ยิ่งใหญ่
รุนแรงขึ้นนะไม่จำเป็นต้องรุนแรงขึ้นขอแค่แบบยังไม่ได้ข้อยุข้อยังไม่ได้ข้อเอ่อว่าสรุปว่ายังไงอ่ะ
อืม เจรจาไม่ลงตัวอะไรเงี้ยนะ
เออแค่ตรงๆอ่ะมันจะวิ่งขึ้นได้เรื่อยๆแล้วตอนเนี้ย
อืม
คือเขาจะทำราคาได้เรื่อยๆยกเว้นอย่างเดียวคือผิดหวังเขาจะขาย
คือคือ คือ คือน่าจะเห็น สามพันหนึ่ง ก่อนเห็นการพักตัวแรงถูกไหม
น่าจะผมคาดว่าน่าจะเห็นก่อน
อืม
อืม
ก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะ ไม่มั่นใจเนาะว่าคืนนี้ผลประชุม
ใช่
เอฟ โอ เอ็ม ซี เจอโรมพาเวลจะพูดอะไรยังไงบ้าง dot plot จะเป็นยังไง ผมว่าก็เอฟเฟกต์ระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ถูกปะ
น่าจะประมาณหนึ่งแต่ว่าอ๋อพาเวลเขาอาจจะให้ความเห็นเรื่อง recession ด้วยก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมว่าน่ากลัวนะ พวก Economic Projection อะไรพวกเนี้ยนะ ไม่มั่นใจว่าเฟดจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน
อืม ใช่ก็ตามสไตล์เฟดก็น่าจะแบบพูดแบบ
ไม่ <chuckles> กักกัก
แบบแบบเขาเรียกอะไรน่าจะพูดแบบประมาณว่าเอ่อยังยั้งทำหน่อยอะ
กัก อ่า <laughs>
ยั้งคุณทำหน่อยเพราะปกติเขาดูไม่ค่อยแบบแบบแบบไปทางเดียวกันอยู่แล้วเขาชอบขัดกันอยู่แล้ว
อ่าอ่าใช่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 
เออ
โอเคครับ เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าคืนนี้จะออกมาเป็นไงผลการประชุม
อืม ครับ
ขอบคุณครับคุณมรุตครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนุ่มสวัสดีครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณคุณมรุต วสุนธราเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด นะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ คุณมรุตบอกแล้วครับว่า โอ้โห แรงซื้อขนาดนี้นะครับ สามพันห้าสิบ ดอลลาร์นี้น่าจะมองผ่านไม่เลยครับ แนวต้านแถวนั้นมองไปถึง สามพันหนึ่ง กันเลยครับ แต่ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ จะมาถึงได้เร็วขนาดไหน ตรงนี้ต้องมาติดตามนะครับ ปัจจัยหนุนตอนนี้ดาหน้าถาโถมเข้ามาเลยครับ ที่ผ่านมาเราเห็นทองคำได้แรงหนุนจากสงครามการค้า ตอนนี้อาจจะซาซาไปแต่สงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้นนะครับ รัสเซียยูเครนแม้ว่าจะมีการเจรจาตกลงกันได้บ้าง แต่ก็ยังไม่แน่ครับว่าจะตกลงแล้วจะหยุดยิงกันได้จริงหรือไม่ แต่ว่าตะวันออกกลางเนี่ยกลับร้อนแรงขึ้นมาแล้วนะครับ ขณะที่ตลาดเองก็ยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบจากสงครามการค้าที่ทำให้เศรษฐกิจถดถอยนะครับ ต้องมาดูกันเลยครับว่าคืนนี้หลังจากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วทางเจอโรมพาวเวลเองจะมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอย่างไรบ้างนะครับ ผลกระทบจากสงครามการค้าจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐจะทำอย่างไรบ้าง และเฟดจะมีนโยบายเรื่องของดอกเบี้ยอย่างไรต่อไปในระยะหลังจากนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ตอนนี้เรื่อง ร้อนๆด่าหน้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับต้องเกาะติดสถานการณ์ของตลาดอย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็การลงทุนคุณมรุตบอกเลยนะครับว่าอย่า short ลงมานะครับรอย่อแล้วก็ buy ไปจะปลอดภัยมากกว่าครับนี่คือข้อมูลที่เราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ